นี่ผมจะมาสอนโหลด Minecraft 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 เดี๋ยวเอานี่ ก็ น่าจะผิดนะอะไรนี่เอง ถ้า มันเป็น ดาวน์โหลดฟรีถ้ามันเป็นไวรัสแบบนี้แล้วก็กด ล่างเลยข้างล่างกดข้างล่างนะฮะ ข้างล่างตรงนี้เลย แล้วเรามาหน้านี้แล้วเราก็กดคำว่าไปยัง นี่ฮะ กดว่าไปยังใช้นี่ เฮ้ยไปตรงนี้ นะกดคำว่าไปยัง ที่ตัวกดไปเลย แล้วก็ นี่กดติดตั้งไปเลย เอ้าเสร็จละเลยทั้งหมด อันนี้นะ ตอนนี้ก็จบไปละก็แค่ง่ายๆ ปวดแล้วเลือกโหลดไม่ได้เลย โหลดได้นะฮะ ก็ขอจบไปเท่านี้นะแล้วก็โหลดไปแล้วนะ จริงผมโหลดไปนานแล้ว แต่อะไรไมค์ครับอันนี้คือไมค์ครับบอทนะ เล่นกันไม่ได้นะ โอเคจบไปเท่านี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ กด บาย